ดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกท่าน
ธรรมดา ธรรมดา
มาตอนนี้ได้ขี่รถใหญ่เนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่ยายจื้นเพิ่นคุยกับลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
ไปเที่ยวบ่ไปไส
คุยกับเอื้อยชะนีป่าเนาะเจ้าของซ่องเพิ่น
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องส่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง
มาฮู้ข่าวข้าวนำกันว่าเพิ่นอยู่กินจังใดสะดวกสบายบ่
ข่าวข่าว
หรือแนวใดเหตุการณ์เหตุงานไปใส่
ตู้ไปเที่ยวบ่ อืม
ตอนนี้กำลังสิไปดิ
เออ
อืม
กำลังนั่งรถนำเพิ่น
จักคนน่ะนะ
เด้เพิ่น
เห็นหน้าอยู่บ่ยกโทรศัพท์ขึ้นอีกติดหน่อยหนึ่งเออ
อืม
สัญญาณบ่อยากดีปานใดเนาะ
สัญญาณ
เป็นไดยายสบายดีบ่
เออสบายดีอยู่เจ็บเล็กน้อยคือตะเก่าหันแล้ว
สัญญาณบ่อยากดีบ่แม่
เพิ่นเจ็บหลัง
ไอคิวยังบ่ได้เมื่อบ่
ย
พอเพิ่นมัดไปหาหมอซะก่อนทางเบิ่งอาการแม่ใหญ่เต้นพอ
ัง เป็นอะไร
เศร้าและไข้เนาะ
ตัวเอาน้องบ่หรือเฮ็ดงานบ้านลูกเอ้ย
มันแสบตาเด้
เห็นงานบ้านอย่างนะ
เฮ็ดงานบ้านก็น้อยหนึงแล้วก็เอาน้องก็น้อยหนึง
อืม เออจะหน่อย
บ้านเพิ่นความเที่ยวน่ะนะบ้านเพิ่นเป็น
จังหน่อยโตก็ได้ขึ้นมากคนมั่นแล้ว
มันแบบว่าแบบว่าอันวิวกับแบบบ้านเฮาอะไร
อืม
โอ
มีน้องปลาแล้วก็บักพร้าวเมื่อใด
้เป็น
เอาอยู่มหาไซมันเป็นบ้านนอกได้แม่
ว่างสิไปเอาบักพร้าวมาผ่าบักพร้าวก็เต็ม
อู้อยากกินหมากพร้าวนี่แล้ว
บักพร้าวหอมน่ะ
มหาไซเขาเคยไปเฮ็ดงานคือกันปะลุงตะกี้เขาเคยไปเฮ็ดงาน
ต้นต่ำๆแล้วเมื่อใหม่ที่ให้เบิ่ง ฮะ
เขาเคยไปเฮ็ดงานอยู่มหาไซเมืองใหม่นั่นเขาเคยไปเฮ็ดงานน่ะซอย
บ่อัน
อันน่ะ
อยู่บ้านแพ้วใด
ฮะบ้านแพ้ว โอ้บ้านแพ้วเขาก็เคยไปบ้านแพ้วมา
ใกล้กันนครปฐม ใกล้กันนครปฐม พระรามสอง
อยู่บ้านแพ้ว เดี๋ยวอัน คันเมื่อนี้เฮาไปซีซื้อว่า
บ้านแพ้วนครปฐมใกล้ๆกัน
เอาบ่
สิไปให้เบิ่งกับข้างๆ
ใกล้ๆเลย
เขาขี่รถบ้านแพ้วไปบิ๊กซีหั่นเด้
เดี๋ยวอยากลงไปทำงานนำอาม่าก็ได้เลย
บ้านแพ้วอันนั้นนะ
อืม
เออ
บ่เคยเห็นบ่ร้อย
โลดบ้านแพ้วนะเราเคยขี่ไป
ข้าว
10 บาท
ตลาด
กับอีบุ้มก็
อืม
อันละ10 บาท
ดึงได้อยู่ค่ะ
โอ้ยมะพร้าวต่ำมาขึ้นบ้านแล้วเอาใส่กล่องมาเด้อร้อย
<laughs> ไปขโมยของเพิ่นได้
เอามาขึ้นบ้านเอาใส่กล่องมาก้านั่น
เอาแนวเอาแนว
เออ
หมากตัวมันตายนั่น
เออ
เอามาเอาแนวมันคาดว่ามันต่ำมันหนาหลา
คือจะได้บักพร้าวค่ะ ต่ำๆหนึ่งนะ
มัน เออเอาใส่กล่องมาเนี่ยจักสองสามหน่วย เมซิก้า อืม จังหน่อยโต๊ะก็ได้ขึ้นว่ากลมันแหละเฮ้ยเอ้ย
เออ
แม่ยายจืดนะคิดนะมึงดูนี่จนหน้าส้มเลยนี่
คิดกะคิดอยู่ลูกเต้าเนาะกะค
เป็นเรื่องธรรมิดาและควรจะ
ด
แมน
อยู่นำกัน
กะเจ็บปวดแต่เก่าแน่ เวลามันเป็นกะเป็น ขอนับเจ้เพิ่นน่ะนะ
อีพ่อน่ะเห็นส่งเจ้าตกนี่ก็ให้เจ้าน่ะซั่นน่ะ
เออ
เห็นส่งเห็นแพตกตารางก็ให้
เห็น
ไม่ใช่จอยไปไหน
พูด
ไปเจ้าเอามานา
อืม
มาสิ
นี่พญาจอยเห็นส่งเจ้านี่เจ้าเคยนุ่งดีๆนี่ส่งตัวนี้เห็นตกลงแล้วก็ให้บ่มีไผเก็บให้ว่าซั่น
อืม
อืม
แล้วขึ้นมามีสัญญาณ
ความห่วงใยจากพ่อแม่เนาะพี่น้อง
เพิ่นมักนุ่งได้ส่งตัวนี้นะเพิ่นเห็นนุ่งดีเพิ่นก็ให้
<laughs> เอามายกคักเลย
มันตกมันเปื้อนเพิ่น
<laughs> FC เพิ่น สิว่าซะแหละ
ขอโทษพี่น้อง
มันบ่มีสัญญาณ
จับยกขึ้นแม่
อืมสัญญาณบ่ค่อยดีป่ะ
เนี่ยน่ะแล้วเฮ้ย
บิ๊กซี่แต่นั่นละบิ๊กซี่ไป
บิ๊กซี่บ้านแพ้
กับ
อยู่ได้
มันไปบิ๊กซี่นครปฐมบ่
บิ๊กซี่บางแก้วคือสิมี
ลองถามเพิ่นว่าเพิ่นไปบิ๊กซี่ไส
ไปบิ๊กซี่ไสปะลุงบิ๊กซี่ไส
เบิดสัญญาณนะ
โอ้ย สัญญาณบ้านเฮาก็ได้
จะไปบิ๊กซี่ไส
ถามมึงดู
บ้านแพ้วนครปฐมนี่บิ๊กซี่สามพรานบ่
เดี๋ยวจะไปบีซี
รถ แมคโครโลตัส
อ๋อ แมคโครที่
<laughs>
โอ
กรุงเทพ
โอ้้
ไปไกลเลยว่ะ
แมคโครที่กรุงเทพนะ
สิเข้ากรุงเทพว่าซั่น
อ่า อืม
มาเที่ยวแมคโครห้างแม่
ว่าแต่แป๊บเดียวพาสนี่สิหายไป
เพิ่นไปซื้อของใช้
สนี่สิบ่ตื่นมันได้เรื่องแล้ว
ไอคิวน่ะเป็นอะไรเศร้าหรือบ่ไข่นะ
เช้าแล้ว ผู้นั่งน้ำเทื่อมเนี่ย
อย่าไปตื่นไปได้เลื่อนเด้อ
ทอดเด้อ
เออขึ้นฮอดอยู่ดีไม่แห้งแม่ก็ดีใจดอก
โอ้ไม่ใหญ่ลอยจับยกขึ้น
อันเอื้อเขียวตีจับให้เรา
แม่ก็ดีใจ กันอยู่ดีไม่แห้งก็ได้บ่เป็นหยัง
<coughs> จับโทรศัพท์ให้ท่าแม่นะ
พ่อใหญ่จอยไปใส่
พญาจอยออกมาหน้า
อ๋อ
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมหน้าบักใหญ่นี่
มีอัน
มี FC ทักหาอยู่บ่
มีเพิ่นโทรมาหาเพิ่นอยากมาเห็นชะนีป่า
เอ
<laughs>
ชะนีก็ดีใจอย่างเพิ่นก็
อ เอาไป
อยากมาหาว่าซั่น
อืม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 
มาหาชะนีป่า มาสิบ่ตื่นนะชะนีป่าบ่กำลังสิดำเนี่ยสิพาถือครีมมาทา
อืม
ป้
อยู่
เออ
าเตอ
ต้องแต่งตัวแน่แล้วเฮ้ยเนาะเออว่าหยอกคนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวอันเดี๋ยวอยู่ไปอีกเด้สิพาไปเบิ่งอัน สิพาไปเบิ่งอันเซเว่น
โอ
โอ
รถ้จักรไปเอง
้
อืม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 
ขี่ดีๆเด้อค่อยๆไปค่อยมาเด้อ
ทางแห่งทาง
เว็บไอแบบว่าข้ามนี่แหละ
อื
เออ
ม อืมถ้าแม่เพิ่นได้พังแบบนี้เพิ่นก็สบายใจเลยถ้าแม่ก็ได้
เป็นได้แม่ดีใจบ่เขาไปบิ๊กืซี่บิ๊กซ่าพุ่น
อ ม ปลื้มใจแน่เด้
อืม
บ่ต้องเป็นห่วงดอก
แม่ใหญ่จนบ่ได้กินข้าวขาวแต่มื้อจะไปอีพ่อก็บ่ได้นอนกลางคืนก็บ่ได้นอน
ก็ห่วงหั้นแหล้วเนาะลูกเต้าก็เคยอยู่นำกันอยู
คนเป็นแม่เนาะมีคนหนึ่งเพิ่นอาจ่จะยังแบบว่าเรียกร้องความสนใจมันบ่แม่นแบบว่าแม่
แม่ก็
พ่อแม่ต้องห่วงลูกเป็นธรรมดา
ก็ไป
แม่น
ไปลำบากก็ว่าไปอันนั้นเนาะ
แต่ละคนเขาก็
นี่แหละ
อืม
ก็อยู่ดีแม่ก็ดีใจ
อืม
เขาเคยลำบากเคยทุกข์เคยยากแน่
น้องเฮากับแพงคือกันเพราะว่า แต่ว่าเลี้ยงเด็กน้อยก็คิดฮอดหลานหั้นเด้อันนี้เราโตเบาๆนะ
อ่า เออในซ้ายให้เบิ่งแหน่
อันนี้โตเบาแหวก
น่าใช่น้องนะให้เบิ่งดูน้องนะ
อยากเบิ่งดูเนาะนะ
โอ้เป็นตาแพงเนาะ
นอนอะไรน้องนะ 10 เดือนเลยนอนอะไรนะ
อื ม
เออ
นอนให้อึลึงอยู่
ว้าตหน้าหักอีหล
ใช่ไหมี
อืม
มียิ่งนะฮะจะเป็น
เออ
หน้าปักใหญ่เป็นตาแพงเนาะ
ตาช่างแท้
เอาอะไร
คนละข้าวรวยอยู่พอื
อ ม
ป้า เธอ
หนาว
อืม
เป็นหนาหอมเพิ่นตลอดแหละ
อืมซะนี่ว่าเป็นคนรักเด็กน้อยหอมเพิ่นตลอดเลยว่าซั่น
ใช้น้องนะ
ไอคิวก็ยิ้ม
ดูพี่น้องพากันส่องเบิ่ง
ไม่ใช่คนน้อยนะ
เพิ่นยังบ่ได้แต่งหน้า
อยากเบิ่งคนน้อยปะลุงอยากเบิ่งน้อง เอาน้องให้เบิ่งแน่
อันนี้12อันนี้10 เดือน กำลังน่ารักน่าชัง มือไม่อยู่เฉยนะ
อืม
อยากเบิ่งน้องนะปะลุงให้เบิ่งแน่น้องนะ
ผมเอื่อยถึงเก่งอีก
เบิ่งน้องนี่แหละ
<laughs>
ป้า
อ่า
เธอ
คือว่า
ขึ้นบ่แม่
มาเป็นแฟนไอ้
สบายใจ
เดี๋ยว
ถ้าอยู่ดีกินดีแล้วก็สบายใจ
อืม อืม
มาด้วยคิว มาเป็นแฟนไอ้บ้าง
เขาเคยลำบากเนาะปัจจักไปลำบากอยู่
<laughs> เออเพิ่นก็
เขาก็สบายใจแล้วก็แม่ก็สบายใจ
ธรรมดาตั้งแบบว่าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ประสบการณ์น่ะเยอะแยะเลยแหละพี่น้องเอ้ยอายุก็35แล้ว
ปลาลูกสาวคนโตเพิ่นเด้เพิ่นคิดฮอด
อืม
เนาะ
อ่ะสัญญาณก็บ่ค่อยดี
สัญญาณบอก
นี่แหละ
อ
หอมแก้มืพี่ขาเด้อ
ม
ฮอดลูกกินฮอดหลานกับหอมแก้มน้อง
อืม
ออนไลน์กับห้องแก้มนอก คิว
อืม
อ๋อ
อ่า
ให้คิวเบิ่งแหน่ให้ป้าเบิ่งแหน่คิวน่ะ พูน
แล้วปลาลูกเนาะพ่อ ปลาลูกเออ
<laughs>
เงียบเงียบเงียบ
อืม
เงียบไปไหม
สว
เด้อเจสวัสดีค่ะ เจสวัสดีค่ะ
เออเจ้เพิ่นก็นั่งรถไปนำกันเนาะ
อันนี้ก็น้องหนูเหมือนกัน
เคย
แม่พูดไม่เป็นแต่
<laughs>
ใช่แล้วก็
แม่พูดไทยไม่เป็นก็ว่าสวัสดีด้วยแม่
สบายดีด้วยจ้า
สวัสดีแม่สวัสดีเถื่อเพิ่นบ่เข้าใจเฮาหั่นเด้ <laughs>
ยังพูดไม่ได้
จ้า
<laughs> สวัสดีเด้อจ้าเด้อ
อ๋อ แรกบอกไปอยู่พระรามสองอยู่มหาไซอยู่บ้านแพ้วบ้าน
<laughs> โอ้
จักสิอยู่ไสแท้เนาะ
อยู่มหาไซแต่ว่าอยู่แถวแบบบ้านแพ้วหั่นดิ
อำเภอบ้านแพ้วที่บ้านแพ้วตำบลแพ้ว
เอออำเภอบ้านแพ้วยังบ้านแพ้วหั่นแหละ แต่ว่าเฮาน่ะเคยได้นั่งรถบ้านแพ้วไปตลาดซอยสอง
บ้านแพ้วนะบ้านแพ้วนครปฐมเคยไปอยู่ของอยู่ด้านประจำอยู่ด้านหลายปีใช่ไหมแถวสวนประสงค์
อยู่น้ำ ปะกิ๊กด้วยอะ สมประสงค์
บ่ประสงค์
เคยไปอยู่สมประสงค์
สมประโสกกับเซินสมประโสกคนละบ่อนกัน
แม่น
สมอันนี้ก็สมประโสกว่ะ
เอ้าแม่นมาใกล้นครปฐมบ่ใส่ลอย
ใช่
ใกล้เลยแม่เอ้ยนั่งรถไปนครปฐมบ่ไกล
เนี่ยไปจอยมาแตหน้าเลยเพิ่นไปหน้าเนื้อ
โอ้พ่อใหญ่จ้อยมาแล้วให้พ่อใหญ่จ้อยเบิ่งหน้าแน่
เพิ่นไปหน้าเนื้อได้มาแล้วไปเบิ่งมัน
อืม
ไปเบิ่งมันกูได้ไปเบิ่งมันล่ะ
ไปจอย
ไปเบิ่งแทนเออดี
มาไป
โอ้ย
เอาแม่ก็จะขายส่งที่เมื่อ
พอไปเบิ่งสวนมันนี่พอมาพี่
เพิ่นอยู่ดีมีแห้งก็ดีแหละเนาะ พ่อใหญ่จ้อยมาเลย
เป็นได้มันงามมาบอกเพิ่นแน่ว่ามันงามงามมัน
ปลดในหมวกนะพ่อ
เออมันงามแล้วมัน
รถมัวกันเพราะ
เออ เอ
งามลายมั้น
ย สวัสดีเพิ่นแน่พ่อ
สบายดี
อืม
ต่อกันเมื่อหน่อยเนาะ
อืม
เออพอยังรออยู่
บ่ได้เท่าแล้ว
<laughs>
โทรไปจะนอนบ่หลับ <laughs> นอนบ่หลับเมื่อนั้นน่ะ ยัง
มารับ ยังแค่รับมารับ
คิดน้ำโดนแล้ว
โอ้ย
มันไม่สัญญาณบ่นะ
โอ้ยบ่มีสัญญาณ
สัญญาณ
ดีบ่ถ้าอยู่นั้นเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอยู่
อ่า
แต่ยังบอกว่าต้นซี่ก่อนเดี๋ยว
เออ
เมื่อได้ว่าสิรีวิวให้เบิ่งต้นมะพร้าวแบบต่ำ
โอ
แล้วจะว่าบอกเพิ่นมาแล้วเอาเก็บใส่กล่องมาแน่มะพร้าวนั่นหรือมาเอาแนวตามๆอย่างยืดก็ได้
้
นอนบ่หลับแล้วยังอยากนอนอยู่ด้วยเลยนะ
ๆมะพร้าวมาปลูกที่บ้าน เอาไปยังไงล่ะ
<laughs>
เอามาเอาหาเอามันมาแม่ได้ไหม
ว่ามะพร้าวนั่น รุ้นน่ะยืดเทิง8 ปีน่ะยืดเทิง
ว่า บ่เป็นดอกมะพร้าวต่ำนะแค่ผสม
อื
ต่อไปอันนะก็ไม่แห้งแล้วว่า
ม
เออมีแห้งแล้วก็ตัวได้งานทำนะ
อืม
ตัวได้ เขาคือญาติตัวตกงานจะเขาล่อไปขายกับต่อกัน
<laughs>
โอ้ยบอบอบอบ
สมัยคุมื้อนี่บ่มีแล้วเนาะ
กดมา
บ่
IQ นี่
ถ้าไป
เขาจะ
ก็ว่า
อยู่ได้ก็อยู่ไปอะไรลูกเอ้ย
กลดอก เขาใช้เคี้ยวกลซอย
เออให้นางเขียวก้นซอัย
น่งเคี้ยวกับอันพอเลย
และนางเขียวกันนี่แม่อันนี้
เอาเฮาบ่
ล่ะ
บ่แล้วเอาทึนออกกับกำไรกับปั้นกันแล้วเว้ย
<laughs>
บ่เอาได้แบบนั้นไปใช้ขึ้นหมดแล้ว
เออ <laughs>
หาทึนออกเบิด
เออว่าเรื่องมันพี่น้อง
มาคนมันจากเดือนจากใดก็ลงไปใหม่
อืม
อืม มันตัวเองปลูกจักจะได้เท่าไรแต่ยันได้ทึนมันก็ยังดีแม่ว่าอยากมากก็มาบ่อยากมาแล้วก็ย
เฮากดเองก็ได้ เฮากดกำลังหนักก็ได้ดอก
อืม
า
ปะลุงเดี๋ยวเขาอยู่จัก4-5 เดือนนี่จังขึ้นมาเพิ่นใครขึ้นมาอยู่ติ สิคิดฮอดปาสนีอีกแล้วเด็กน้อยติดเพิ่น
อืม
อืม
เฮาสิกลเองดอกกลกำลังหนักพ่อแหละมื้อละรถไถ มาปั่นเอง
อืม อืม
แล้วไปอยู่ซ้ายเนี่ยบ่มีไผให้มาได้นี่นะ
อืมนั่น
อยู่นครปฐมคือกันเออ
เด็กน้อยก็ติดของละมัก
เออของเพิ่นบ่แม่นสิหยังคนซื่อๆหนึ่งอยู่ใส่กระแพงไปเบิด
เด็กน้อย อืม
อ่า
ครอบครัวเฮือนซ่านเบิ่งเมียน
น่ะแล้วน้ำปลาตก
เมียนไปเบิด
อืม
สิไปเที่ยวกรุงเทพบิ๊กซีกรุงเทพพุ่นน่ะ
ถ้าแก่เพิ่นสิพาไป
เออเอออันนั้นหม้อรถขับนั่นรถขาวน่ะบ่
บิ๊กซอกบิ๊กซี ไปโลตัส
บ่แล้วเรานั่งไหนโหลดจักโหลดพอแล้วแถวหนทางอ่ะนะ
เออ
เฮ้ยโหลด
เออเออ
<laughs> อืม
อยู่บ้านแถวพอมองเราอยู่น่ะ
ก็สรุปแล้วก็
เจ้คุณบ่ครับ
ทำการทำงานแล้ว
เฮีย
อืม
อืม สรุปแล้วก็คือได้ยินเนาะพี่น้องว่าเพิ่นก็ทำการทำงานแล้วตอนนี้ก็เฒ่าแก่เพิ่นก็พาไป อะหยังก็โลตัส อยู่เซ็นทรัลโลตัสอะหยังนั่นแหละอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ซันนี่ก็สบายดีเนาะพี่น้องจังไดก็ขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่คอยเป็นกำลังใจและก็ห่วงใยเอ้ยซันนี่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้องสบายดี